มีช่องทางจริงไหม
จริงๆต้องบอกว่ามีช่องทางมันสบช่องอยู่ทั้งเรื่องของข้อกฎหมายและเรื่องของสถานการณ์การเมือง แต่จะบอกว่ามันจะเป็นทักษิณโมเดลไหมมันก็ไม่ชัดนะคะ
อืม
หรือจะเป็นนิรโทษกรรมทางการเมืองจะเข้าข่ายได้รับการนิรโทษด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่ชัวร์แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าสังคมไทยการเมืองไทยถอดบทเรียนเรื่องนี้จากชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมาแล้วนะ
ครับ
ถ้าอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะกลับไทยจะต้องมีคำชี้แจงให้ชัดเจนมีเหตุมีผลสมเหตุสมผลได้ดีนะเพราะว่าสถานการณ์มันอาจจะพลิกได้ถ้าอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะกลับไทยมาในแบบเหมือนที่พี่ชายเคยกลับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะไปดูตรวจทานดูในคดีทั้งหมดมันก็ที่เราบอกว่าสบช่องมันสบช่องทั้งข้อกฎหมาย
ครับ
ลองไปดูก่อนว่าในคดี ที่คุณยิ่งลักษณ์มีอยู่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่คดีเดียวแล้วแหละ
ครับ
นั่นก็คือคดีรับจำนำข้าวด้วยโทษ5
อา
ปีที่ รอให้คุณยิ่งลักษณ์ไปปรากฏตัวแล้วก็รับฟังแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ
ครับ
แต่ในกระบวนการในสถานการณ์ทางการเมืองเราต้องบอกว่าคดีที่เราเคยเรียกว่าทุจริตจำนำข้าว
อืม
วันนี้เราก็เกรงๆที่จะเรียกว่าทุจริตแล้วแหละเพราะว่ามันมีอีกคำหนึ่งผุดขึ้นมานั่นก็คือปล่อยปละละเลย
ครับ อา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดการทุจริต
ครับ
ฟังดูเบาไหม
อืม
ฟังดูเบาแต่จริงๆต้องบอกว่าในคดีอาญามาตรา 157 มันจำแนกได้อยู่ 4 วิธีการ
ครับ
นั่นก็คือปฏิบัติโดยมิชอบ
อืม
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ครับ
ถ้าเป็นคดีทุจริตขึ้นมามันจะฟังดูหนักเอาการอยู่แต่พอไปดูว่าเป็นปล่อยปละละเลยดูเบา
อืม ครับ
แต่อย่าลืมต้องไปดูคำพิพากษาของศาลด้วยศาลฎีกานักการเมืองพิพากษาเอาไว้แล้วถ้อยแถลงในคำพิพากษามันชัดอยู่แต่ว่าอยู่ที่จังหวะทางการเมืองว่าจะเรียกคดีนี้
ครับ
แบบไหนอย่างไรทุจริตหรือปล่อยปละละเลยชัดอยู่แบบไหนต้องบอกว่าในคำพิพากษาว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจระงับยับยั้ง แต่กลับมีพฤติการละเว้นส่อแสดงเจตนาออกเอื้อประโยชน์ก่อให้เกิดความเสียหายถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งโดยทุจริต
ครับ
ทีนี้โดยทุจริตละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตโดยสาระสำคัญของมาตรา 157 นั่นก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนั่นเท่ากับว่าเป็นหนึ่งใน
อืม
4 ข้อกล่าวหา 4 โทษ
ครับ
สำหรับมาตรา 157 แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือรับโทษจำคุก 5 ปี
อืม
โดยไม่รอลงอาญา
ครับ
นั่นเท่ากับว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์รับทราบแล้ว
อืม
ถ้าจะกลับมาก็เข้าไปปรากฏตัวต่อศาลแล้วก็รับฟังคำพิพากษานี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรับโทษตามที่รัฐมนตรีทวีให้สัมภาษณ์นั่นก็คือกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องบริหารจัดการโทษตามคำพิพากษาแต่ต้องบอกว่าตรงนี้แหละถ้าจะบอกว่าสถานการณ์การเมือง มันสบช่องอีกสบช่องเพราะว่าคำว่าปล่อยปละละเลยฟังดูเบานะ
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้รองนายกภูมิธรรมก็ขายข้าว10 ปีได้แล้วนะ
ครับ
ฟอกขาวด้วยมีท่ามกลางกระแสที่บอกว่าใน รองนายกขายข้าว10 ปีฟอกขาวให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็การสื่อสารทางการเมืองอย่างที่ว่านี่แหละนั่นคือ ข้อกฎหมายและสถานการณ์การเมืองที่สบช่อง
ครับ
แล้วไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่มีสำหรับฝ่ายที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือ
อืม
ค่ะ
ที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้แต่มันก็ไม่ง่ายต้องตอบโจทย์สังคมให้ได้ด้วยนะ
อ๋อครับ
ค่ะแต่ก่อนหน้านี้มันมีอีกหลายคดีความที่ดูจะมัดตัวคุณยิ่งลักษณ์อยู่เหมือนกัน
อืม
ทั้งคดีของศาลฎีกานักการเมืองศาลปกครองแล้วก็ปปช.ด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้คิดกันได้ การเมืองข้อกฎหมายไปแล้ว
ครับ
ในคำพิพากษาของศาล ในแต่ละคดีที่เรามองอยู่มันก็ดูจะเอื้ออำนวยแล้วก็ส่งกลับไปถึงการสื่อสารทางการเมืองของรัฐบาลด้วยอย่างคดีที่เราเคยวิเคราะห์กันว่ามัดตัวคุณยิ่งลักษณ์แน่ๆถ้ากลับมาไทยนอกจากคดีรับจำนำข้าวแล้ว
ครับ
นั่นก็คือคดีแต่งตั้งโยกย้ายอดีตเลขาธิการสมช.
อืม
นายถวิลเปลี่ยนศรีแต่เอาเข้าจริงๆศาลฎีกานักการเมืองยกฟ้องไปแล้ว
ครับ
ยกฟ้องทีนี้ลองดูคำพิพากษาค่ะทำให้ทุกคนคิดอยู่เหมือนกันทบทวนอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นยกฟ้องคดีแต่งตั้งโยกย้ายโดยมิชอบด้วยข้อเท็จจริงได้วินิจฉัยแล้วยังไม่อาจฟังได้ว่าจำเลยมีเจตนาพิเศษเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่นายถวิล
ค่ะ
อืม
โฟกัสไปค่ะคำว่าไม่มีเจตนาพิเศษ
อื
น่าเจตนานะคะ
ม ครับ
ทีนี้ลองไปดูอีกคดีหนึ่งศาลฎีกานักการเมืองก็ยกฟ้องเหมือนกันคดีจัดอีเวนต์รถโชว์240 ล้านบาท
อา
ในคำพิพากษาบอกว่าไม่พบมีเจตนาเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างมีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็เป็นเจตนา
ครับ
ถ้าเราจะบอกว่า จะตีความจากเจตนาคดีทั้งหมดที่คุณยิ่งลักษณ์โดนมันก็มีเจตนาทางการเมืองมีมูลเหตุทางการเมืองด้วยไหม
ครับ
ทีนี้ลองไปดูในชั้นศาลปกครอง ในชั้นปปช. แทบทุกคดีก็ยกแล้วยุติการสอบสวนแล้วที่เราเคยวิเคราะห์กันว่าจะมัดตัวคุณยิ่งลักษณ์อย่างคดีพรก.กู้เงินยกไปแล้ว
อา
คดีอนุมัติงบเยียวยาการชุมนุมนปช.ดูจะเอื้อประโยชน์ก็ยกไปแล้ว
ครับ
คดีชดใช้ 3.5 หมื่นล้าน G2G อันนี้ ก็คิดว่าจะต้องโดนด้วยแน่ๆ
ครับ
ไม่ต้องชดใช้แล้วเพราะว่า มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำความผิดเกี่ยวข้องพ่วงไปด้วย
ครับ
ทีนี้พอมาดูกระทำโครงการจัดการน้ำ 350,000 ล้านอันนี้ก็ฮือฮาอยู่เหมือนกันสำหรับโครงการนี้ว่าจะโดนก็ยุติเรื่องไปแล้ว
อืม
ทีนี้ ดูแล้วแนวโน้มเป็นไปได้สูง
ครับ
ที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์จะกลับมาในจังหวะแบบนี้
อา
ค่ะ
จังหวะนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่อย่าลืมว่าตอนนี้ คือถ้าดูคดีครั้งเก่าเนี่ยโล่งละเหลือแค่คดีจำนำข้าว5ปีแต่ถ้าจะมาให้ทันเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ
จะมาอย่างไง
จริงๆ ถ้ายังไงก็แล้วแต่กับการกลับมาจะต้องรับโทษ
ค่ะ
จะทำแบบว่าไม่ได้ถูกคุมขังแม้แต่วันเดียวเหมือนพี่ชายมันดูยากนะคะมันสะเทือนนะคะสำหรับรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็สะเทือนถึงนายก
อา ครับ
แพทองธารชินวัตรนายทักษิณชินวัตรพูดแบบนี้2
อืม
ครั้งแล้วว่าจะต้องกลับมาจริงๆตามที่เราเคยรู้กันคือจะกลับมาตั้งแต่เดือนตุลาคม
ครับ
ว่าจะมีแผนในการกลับมาและรับโทษแล้วก็จะมีแผนรองรับอย่างอื่นว่าไปทักษิณโมเดลนี่ชัดที่สุดแต่ถึงตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีได้หลายทางแล้วก็มีได้หลายโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไงแล้วกลับมาไปฟังคำพิพากษาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการโทษ
อืม
อย่างแรกเลยที่หลายๆคนฟันธงกันแล้วก็อาจารย์วิษณุเครืองามก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ขอฎีกาพระราชทานอภัยโทษได้
ครับ อา
คนในรัฐบาลก็เคยพูดว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ถ้าจะมากลับมารับโทษอาจจะไม่เหมือนกับอดีตนายกทักษิณแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก
ครับ อืม
ฎีกาเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในโจทย์ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์อาจจะใช้ 2 คือนิรโทษกรรมทางการเมืองไหมในจังหวะแบบนี้ต้องบอกว่าคดีทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากคสช.
ครับ
คุณทักษิณเกิดขึ้นจากคมช.
อืม
อันนี้คสช.
ครับ
ยึดอำนาจรัฐประหารเหมือนกันถ้าจะบอกว่ามูลเหตุ ของคดี มาจากการยึดอำนาจรัฐประหารก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนกันตอนที่พิจารณาศึกษาแนวทางการตรากฎหมายนิรโทษกรรมเราคุยทั้งบุคคลในรัฐบาลคุยทั้งคนในพรรคเพื่อไทยคุยทั้งกรรมาธิการที่ศึกษาแนวทางนี้
อืม ครับ
มันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าโจทย์หนึ่งในการศึกษาแนวทางการตรานิรโทษกรรมกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยคือโจทย์ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อ่า
แล้วตอนนี้รัฐบาลจะต้องเคาะแล้วนะคะ
โหรับแบบนี้เลย ครับ
ว่าจะเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรม เข้าสู่สภาต้นเดือนหน้าไหม
อืม
ถ้ายังไงก็แล้วแต่ต้องทำให้เสร็จภายในเดือนนี้เพื่อที่จะไปเสนอทันสภาในเดือนหน้าแล้วก็ขับเคลื่อนเดินหน้ากันต่อไปแต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องกลับมารับโทษจะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยมีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณกลับมาจะต้องรับโทษประมาณ2เดือนแต่สุดท้ายอภัยโทษลดโทษเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่อภัยโทษทั้งหมด
อืม
เป็น1ปีแต่นั่นก็คือการบริหารจัดการโทษของคุณทักษิณไปแต่ถามว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมา
ครับ
กว่าจะได้ฎีกากว่าจะได้นิรโทษกรรมยังไงก็ต้องถูกคุมขัง
อืม
ถูกคุมขังเท่าไหร่ยังไงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองว่าไปแต่จะใช้กฎกระทรวงที่จะกำหนดสถานที่เพื่อคุมขังคงไม่ได้เพราะไม่เข้าข่ายคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ชราภาพ
อืม ครับ
ไม่ได้ป่วย
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ป่วย
อืม
ถึงขั้นวิกฤตด้วยจะขอไปใช้สิทธิ์รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันทีนี้ก็ต้องมาดูว่าคำว่าเหมาะสมที่คุณทักษิณพูดวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศแล้วก็พูดคำว่าผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรที่ขัดขวางเธอขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมอะไรคือเหมาะสมของอดีตนายกทักษิณ
ครับ ครับ
สำหรับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรสถานการณ์การเมือง
ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่า ชิงไหวชิงพริบสู้ศึกเลือกตั้งท้องถิ่นกันอยู่ ถ้าคุณทำให้ดีถ้าคุณชนะขึ้นมาอำนาจทางการเมืองในมืออำนาจรัฐในมือบริหารจัดการให้ดีถ้าจะทำให้คุณอดีตนายกยิ่งลักษณ์กลับมา
ค่ะ ทักษิณโมเดลปฏิเสธว่าไม่มี <laughs> ดีลลับหรือว่าดีลยิ่งลักษณ์นี่มีไหมคะ
ถ้าคุณ มองย้อนกลับไปแล้วพูดถึงว่าดิวทักษิณดิวลับทักษิณกลับบ้านดิวลับทักษิณกลับไทยมีจริงดิวลับนี้ก็อาจจะทำให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับมาเหมือนกันล่ะค่ะ
ขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ
ขอบคุณครับ